สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแบรนด์ BROOKS BROTHERS นะคะเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ Lot เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพัน บาทนะคะ น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ แปด เจ็ดสิบ แปดสิบ ตัวนะคะ
ค่ะ
ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยเก้า บาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้ารวมนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์
ค่ะ
Book Browser นะคะ
ใช่ ค่ะ เอาง่ายๆ ถุงนี้เป็นถุงที่คัดแยกมาแล้ว หมายถึงว่าเราแบบว่าเป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
BROOKS BROTHERS โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
นะลูกค้าคะแต่ว่าเป็นแบบว่าอะไรเป็นรวมผ้า
ค่ะ
มีทุกอย่างลูกค้าจ๋าของผู้ใหญ่ของเด็ก แล้วก็เป็นรวมผ้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเสื้อเชิ้ตมีมา เป็นคล้ายๆสเวตเตอร์มีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในนี้รวมทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าผู้หนาเขาพับมาแหม
สวยเรียบร้อยมากอาตากล้องค่ะซูมเข้ามานิดนึง
อ่ะ
เขาจะมาแบบว่าเป็นชั้นๆ
ค่ะ
แต่ว่ายังคงเป็นแบรนด์ BROOKS BROTHERS
Book Brother
BROOKS BROTHERS โอ้ยเมื่อยเด้ไปตัวค่ะ
โอ้สำเนียง อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าอีกไม่กี่วันเรามีนัดกัน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงนี้แจ้งตลอดเลยนะ เกี่ยวกับแฟนตัวยงนะคะ ลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงของเรากลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
กลับมาแจกลูกค้าอีกครั้งนะคะ ลูกค้าจ๋าช่วงนี้ค่ะ ยังไงก็ได้ให้ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากดเข้ามารัวๆได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามวลนี้เป็นรวมผ้า
ค่ะ
อ่ากันนงกันหนาวเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างรวมมาในนี้
มาค่ะ ค่ะ
แต่ยังคงเป็นแบรนด์ BROOKS BROTHERS ลูกค้าจ๋าเป็น BROOKS BROTHERS ล้วนจ้า
ใช่ค่ะ
BROOKS BROTHERS จ้าลูกค้าจ๋าน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโล
ค่ะ
ราคา แปดพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ากางเกงสแล็กสวยๆ แบบนี้ก็ Book Brother ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะเสื้อไหมพรมแบบนี้ก็ BROOKS BROTHERS ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ
BROOKS BROTHERS ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ล้วนเลย เป็นแบรนด์ Book Brother ล้วนเลย ลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเป็นรวมทุกอย่าง
ค่ะ
มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะคะ แฟชั่นคละแบบเลย ผู้หญิงมีมาผู้ชายมีมานะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆหลากหลายหลากสไตล์แต่ยังคงเป็นแบรนด์ล้วนนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งรายการ
ยังไงคะ
คือเป็นหมวดกางเกงวอร์มนะคะลูกค้าจ๋าหมวดกางเกงวอร์มนะคะ
ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอีกหนึ่งรายการเราจะพาไปจวดกับกางเกงวอร์มนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ
ค่ะ
เรื่องไซส์จ้า
คละไซส์มาเลยจ้า ลูกค้าจ๋าไซส์มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงมีมาผู้ชายมีมานะคะ แล้วก็เป็นรวมเนื้อผ้าด้วย
ใช่ค่ะ
ถามหาผ้าบางมีมา
มาค่ะ
ถามหาผ้ากันหนาวมีมา
มีค่ะ
แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นในหนึ่งถุงหนึ่งแพ็คเราไม่ได้ระบุเราไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเป็นผ้าบางกี่ตัวผ้าหนากี่ตัวนะคะ หรือจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอายารอช้าลูกค้าจ๋าชอบถุงนี้
ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะยิ่งเป็นแบรนด์ล้วนลูกค้าจ๋าส่วนมากคนไทยเราก็รู้จัก
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
เป็นแบรนด์ที่นิยมกันลูกค้าจ๋ายิ่งพ่อค้าแม่ค้าบางท่านไม่อยากได้แบรนด์อื่น
ค่ะ
อยากได้เป็นแบรนด์ของ BROOKS BROTHERS ล้วนลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นถุงนี้
ค่ะ
คัดแยกมาโดยเฉพาะคัดแยกแบบว่าพิเศษมากลูกค้าจ๋ายี่สิบห้ากิโลในราคา แปดพัน บาทแต่เรื่องจำนวนชิ้นขออภัยลูกค้าด้วยเราประมาณการ
ค่ะ ยังไงคะอ่ะ
ประมาณการก่อนเนาะเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
ใช่ค่ะ
ตัวตกต้นทุนต่อชิ้น หนึ่งร้อยเก้า บาท หนึ่งร้อยสิบ
ค่ะ
บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นแต่ละกระสอบเราเป็นเพียงประมาณการนะคะให้เน้นที่น้ำหนัก
ค่ะ
ยี่สิบห้า โลนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก ยี่สิบห้า โลนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละอันแต่ละถุงนะคะจำนวนชิ้นอาจได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเนื้อผ้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ
ยังไงคะพี่แอล
Brooks Brothers ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ Brooks Brothers ค่ะอาสีเหลืองบ้างเป็นของแบรนด์ Brooks
ค่ะบุ๊กบราวเทอร์ป้า บุ๊กบราวเทอร์ค่ะ
อ่า ถ้าบางตัวไม่ได้ให้ดูแบรนด์ก็ยังคงเป็นแบรนด์ของ Brooks Brothers นะคะป้า
ค่ะ บุ๊กบราวเทอร์นะคะป้า สะอ่อนแห้ง
ชอบถุงนี้อ่ะเพราะเป็นแบบว่าถ้าเชิ้ตเยอะๆนะ
ชอบเหมือนกันค่ะ ค่ะ
อ่าต้นทุนประมาณการหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทลูกค้าจ๋า
ก็อาจจะลด
ขายสองร้อยห้า
ได้
ขายสองร้อยแปด
ได้
ยื่นเป็นแบรนด์แล้วลูกค้าจ๋าเป็นที่นิยมส่วนมากคนไทยรู้จักสามารถนำไปไลฟ์สดขายก็ได้หรือจะซื้อไปใส่เองเราก็ว่าคุ้มนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำขายดีเราบอกต่อจ้า
ค่ะ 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 ป้าพี่แอลรีดมาเหรอคะ
ป้าสวยมากอะ
ป้าลูกค่ะ อันนี้เขาพับมาจนแบบว่าสันขึ้นเลยไหมอันเป็นรอยรีดนั่นไหมเขาเรียกยัง
อะไรนะคะ อะไรขึ้นนะ
สัน
สันขึ้นเลยเนี่ย
เคยยังเกาะกรีบบอก
โอ้
อ่ะลูกค้าจ๋าเจอเจอกันอีกรอบช่วงบ่ายนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ลูกค้าจ๋าให้ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถุงนี้ผู้ชายเยอะนะ
หนูก็ว่าใช่นะคะแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้ไหม
ผู้ชายเยอะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเน้นผู้ชายนะ
ค่ะ
แล้วก็เน้นเป็นผู้ชายแล้วก็เน้นเป็นเชิ้ตด้วย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าอาชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใครที่ชอบสไตล์แบบเสื้อเชิ้ตนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ล้วนนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำถุงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะป้าดใหม่จริงอ่ะใหม่จริงใหม่ตังเกตค่ะนะคะ
สวยอ่ะ เอค่ะ ลูกค้าจ๋าเกรด เอ ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าสวยอ่ะ
สวยอ่ะได้อ่ะ
อ่ะเกรด เอ ของบัคเรานะคะ มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะที่ต้องเอาไปซักเอาไปซ่อมแซมอาจมีบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะเหมือนที่แจ้งนะคะตามเกณฑ์ข่องทางบริษัทบัคนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ป๊า
สะอ่อน
บางโตนี่คือจังลีดมาเลย
แมนค่ะ
เป็นกีเป็นกีเป็นกีเป็นตับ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 โอ้
โอ้ มาเป็นตับเลยบอ
เมื่อยเด้มาเป็นตับไปเลยอ่ะไปต่อค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ยี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาทจ้า
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้ใหม่มาก เชิ้ตใหม่จริงค่ะนางค่ะแล้วก็ถุงนี้เชิ้ตเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้หยิบมาแต่ตัวแรกยันจะตัวสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ยังคงเป็นแบรนด์ของ Brooks Brothers ลูกค้าจ๋าจะหยิบตัวที่สี่ที่ห้าที่แปดที่เก้าก็
ใช่ค่ะ ก็เป็น Brooks Brothers นะคะ
Brooks Brooks Brothers นะคะป้าอ่ะวันนี้ใจดีโปรโมชั่นใจดีรีวิวให้เห็นทุกตัว
ค่ะ ทุกตัว
ทุกตัวจริงๆนะคะ
ตัวที่หนึ่งถึงตัวสุดท้ายก็ยังเป็น
ค่ะ
Brooks Brothers นะค่ะ
ใช ค่ะป้า เชิ้ต เชิ้ตลูกค้าจ๋าเชิ้ตสวยอะเอาคนละสีไปเลย
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแบรนด์ของ Brooks Brothers ล้วนเป็นรวมผ้านะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพัน บาทค่ะน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวต่อต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะหนึ่งร้อยเก้า บาทหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อค่ะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ